วันนี้แล้วก็เมื่อวานครับก็คุณแม่ก็อยู่ที่ ไอ ซี ยู ครับ ป่วยเป็นเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็เลยไปแอดมิทที่โรงพยาบาลเหมือนอาการก็ทรุดลงเหมือนเหมือนเหมือนจะเข้าข่ายเป็นพวกโรค เอส แอล อี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ยังไม่ไม่ค่อยได้สติครับผม ก็ เป็นห่วงเป็นห่วงมากๆแล้วก็ ก็อยากให้อยากให้คุณแม่ หายไวๆมากกว่า พยายามจะไปอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุด
เรื่องนี้กับที่ได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่สบายช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็เอ่อ วันนี้แล้วก็เมื่อวานครับก็คุณแม่ก็อยู่ที่ ไอ ซี ยู ครับ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างทีเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ที่คุณแม่แข็งแรงดี
ครับก็คุณแม่คุณแม่เพิ่งกลับมาจากเที่ยวที่ออสเตรเลียครับผมแล้วก็
ค่ะ
เอ่อหลังจากนั้นสองวันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เริ่มมีอาการแบบว่าป่วยเป็นเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ก็เลยไปแอดมิทที่โรงพยาบาลกรุงเทพตรงเนี้ยครับแล้วก็
อา
เหมือนอาการก็ทรุดลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่งย้ายเข้า ไอ ซี ยู ไปไปเมื่อวานตอนเย็นๆ
คุณหมอได้คุณ
ประมาณ
เขาแจ้งว่ายังไง
คุณหมอได้แจ้งอาการคุณแม่ยังไงที
ก็จริงๆคุณแม่เหมือนเหมือนเหมือนจะเข้าข่ายเป็นพวกโรค เอส แอล อี อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อาร์ เอส แอล อี คุณหมอได้บอกอะไรบ้างมีขั้นตอนการรักษาหรือว่าอาการของคุณแม่ขนาดนี้ที่มากน้อยขนาดไหน
ก็ตอนนี้ตอนนี้ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วก็ก็ยังไม่ไม่ค่อยได้สติครับผมก็ก็ก่อนมางานนี้พี่ก็เพิ่งไปฟังประชุมจากหมอเสร็จเพราะว่าในเคสที่มันเป็นเคส
อ่า
วิกฤตอะไรเงี้ยเขาต้องมีการประชุมกันกับทีมแพทย์หลายคนเลยครับแล้วก็ มาที่นี่ครับ
พี่ยังเป็นห่วงอะไรคุณมากที่สุดตอนนี้ที่หนักใจมากที่สุดสำหรับอาการของคุณแม่
ก็ที่จริงก็ เป็นห่วงเป็นห่วงมากๆแล้วก็ ก็อยากให้อยากให้คุณแม่ หายไวๆมากกว่า
จากการที่คุยกับทีมแพทย์ทีมคุณหมอคุณหมอให้ทาง เบาใจกับพีมากน้อยขนาดไหน
คือพี่ว่าทุกๆฝ่ายก็พยายามจะจะทำทำให้ดีที่สุดแหละครับผมแล้วก็ พี่ก็เชื่อว่าคุณแม่จะน่าจะหายแล้วก็อาการดีขึ้นครับ
อืม ตอนนี้คือเหมือนปกติอาการคุณแม่แบบพอรับรู้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เหมือนรับรู้ไหมแบบ
ที่จริงก็ไม่ คือเหมือนที่จริงเขาเขามีสติอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆมันมีอาการที่
ค่ะ
อักเสบขึ้นไปที่สมองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เขาไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เหมือนเราพูดไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ค่ะ
เขาก็จะยิ้มให้หรือว่าเขาก็เขาก็จะพยักหน้าได้อะไรประมาณ
ค่ะ อืมตอนนี้ก็คือต้องรอปรึกษากับคุณหมอวันต่อวันเลยใช่ไหมคะ
เออ
ครับก็จริงๆหลายชั่วโมงเลยครับพี่ก็พยายามจะจะเช็คเขาแล้วก็พยายามจะไปอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุด
ทีมทีมแพทย์บอกอะไรกับพีบ้างอะลูกว่าเอ้ยมีโอกาสในเรื่องของการการดูแลการคุณแม่จะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ที่จริงมันมันก็ยังตอบไม่ได้ครับว่าว่าสุดท้ายแล้วมันจะสรุปว่ามันมันมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะจะอาการจะดีขึ้นไหมหรือจะ ไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ก็ก็รอคำตอบจากทางทางคุณหมออยู่ครับแต่พี่ก็เขาก็ทำดีที่สุดแล้วครับก็ทำการตรวจอะไรหลายๆอย่างไว้ไว้เยอะมากๆแล้วเหมือนกันครับผม
เราคิดว่าคุณหมอเต็มที่เนาะ
เชื่อครับเชื่อว่าคุณหมอเต็มที่มากๆแล้วครับ
โอเคนะ สู้ๆนะลูกสู้ๆนะพี่พี่สู้ๆนะลูกกำลังใจให้นะ
เป็นกำลังใจนะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ให้ทุกคนเป็นเป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วกันนะครับ
โอเคค่ะโอเคครับทุกคน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ